คืนหนึ่ง เธอกลับมายังบ้านเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำของคนรักที่จากไป แต่ในความเงียบงันของทุ่งนา กลับมีเสียงเรียกชื่อเธอเบาๆจากความมืด เสียงนั้นคือเสียงของเขา คนที่ตายไปแล้วเมื่อหนึ่งปีก่อน หัวใจของเธอสั่นไหว ระหว่างความคิดถึงกับความกลัว เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่กลับมาหาเธอในคืนนี้ คือ ความรัก หรือบางสิ่งที่ไม่ใช่คน สายลมยามเย็นพัดผ่านทุ่งนา กลิ่นดินชื้นหลังฝนหอมอบอวลในอากาศ เสียงจักจั่นร้องระงมทั่วหมู่บ้าน เธอยืนอยู่ริมทางดินมองพระอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้า หัวใจของเธอเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ รอยเท้าคู่หนึ่งบนโคลนด้านหลังเธอ ไม่ใช่ของเธอแน่ เธอหันกลับมาช้าๆ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงเงาของต้นไม้ใหญ่ไหวตามแรงลม เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เธอกลืนน้ำลาย มือสั่น พยายามก้าวเดินเร็วขึ้น แต่เสียงนั้นยังตามหลังมาอย่างต่อเนื่อง หัวใจเธอเต้นถี่ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดระแวง กลิ่นหอมของดอกไม้ในยามค่ำกลับกลายเป็นกลิ่นที่น่าขนลุก เธอเริ่มวิ่งโดยไม่กล้ามองกลับไป ไฟจากบ้านหลังเล็กในทุ่งนาอยู่ไม่ไกล เธอเห็นแสงนั้นราวกับเป็นทางรอด แต่เมื่อใกล้ถึงประตู เธอกลับเห็นเงาคนหนึ่งยืนอยู่ข้างใน ชายคนนั้นยืนหันหลัง เธอจำเสื้อของเขาได้ มันคือเสื้อของอนันต์ คนรักของเธอ แต่เขาควรจะอยู่ในกรุงเทพไม่ใช่ที่นี่ เธอก้าวถอยหลัง มือของเธอสั่นระริก ชายคนนั้นหันกลับมาช้าๆ รอยยิ้มของเขาดูอบอุ่นในตอนแรก แต่ดวงตาไม่มีแววชีวิตเลย เธอยืนนิ่ง เสียงหัวใจดังสะท้อนในหู ลมหายใจขาดห้วง ในจังหวะนั้นเอง แสงไฟในบ้านก็ดับวูบลงทันที เสียงฝีเท้าเริ่มใกล้เข้ามาอีกครั้งจากด้านหลัง เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เธอพยายามกลั้นหายใจ แต่ความกลัวในอกกลับทำให้เสียงลมหายใจของเธอดังก้องในความเงียบ สายลมพัดแรงขึ้น หน้าต่างไม้เก่ากระทบกันเสียงดัง ผ้าม่านผืนบางปลิวสะบัดไปมา เธอยืนนิ่งอยู่ตรงประตูบ้าน ไม่กล้าแม้แต่จะขยับนิ้ว เสียงฝีเท้าหยุดลง แต่เงานั้นยังอยู่ตรงพื้นดินข้างนอก เธอค่อยๆหันไปมองผ่านช่องหน้าต่าง มีเพียงความมืดและแสงไฟจากจันเสี้ยวที่ลอดผ่านกิ่งไม้ เธอไม่เห็นใคร แต่หัวใจยังเต้นไม่หยุด ในความเงียบงันนั้น มีเสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามลม มันเป็นเสียงของผู้ชาย เสียงที่เธอจำได้ดี มินตรา ชื่อของเธอถูกเรียกออกมาช้าๆ ด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นแต่เย็นเยียบ เธอรู้ทันทีว่านั่นคือเสียงของอนันต์ เธอถอยหลังทันที มือสั่นพยายามจับลูกบิดประตู แต่ประตูไม่ขยับ เหมือนมีใครจับไว้จากด้านนอก อนันต์ ใช่เธอหรือเปล่า เสียงของเธอสั่น ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจของใครบางคนที่อยู่ใกล้เกินไป จู่ๆประตูก็เปิดออกเอง ลมเย็นพัดเข้ามาอย่างแรง เปลวเทียนบนโต๊ะสั่นไหวก่อนดับลง ในความมืดนั้น เธอเห็นร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาของเขาไม่มีแสง ผิวหน้าซีดขาว ริมฝีปากมีรอยเลือดบางๆ แต่รอยยิ้มของเขากลับอ่อนโยนเหมือนเดิม มินตรา ทำไมเธอถึงหนีฉัน เสียงของเขาแผ่วเบา แต่มันก้องสะท้อนในหูของเธอ เธอถอยหลังไปอีกก้าว น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว อนันต์ เธอตายไปแล้ว เสียงของเธอสั่น ภาพในวันนั้นยังติดอยู่ในหัว วันที่รถของอนันต์ตกหน้าผา วันที่เจ้าหน้าที่ประกาศว่าเขาเสียชีวิต วันที่เธอร้องไห้จนหมดแรง ร่างตรงหน้ากลับยิ้ม ฉันไม่เคยจากเธอไปเลยมินตรา ฉันอยู่ตรงนี้มาตลอด เธอสั่นเทา มือของเธอเริ่มชา อุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างรวดเร็ว ไอเย็นจับบนผิวหนัง เสียงกระซิบดังขึ้นรอบๆตัว เสียงนั้นไม่ใช่ของอนันต์เพียงคนเดียว แต่เป็นเสียงมากมาย เสียงชายหญิงที่เธอไม่รู้จัก เหมือนพวกเขากำลังเรียกชื่อเธอพร้อมกัน มินตรา มินตรา เธออุดหู แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ในหัว แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง สะท้อนให้เห็นเงาจำนวนมากบนพื้น พวกมันเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต เธอพยายามวิ่งออกจากบ้าน แต่ขาของเธอหนักราวกับมีบางอย่างพันไว้ พื้นเย็นเฉียบและลื่น เธอล้มลง หัวเข่ากระแทกกับพื้นดิน เลือดซึมออกมา เธอเงยหน้าขึ้น เห็นอนันต์ยืนอยู่ตรงหน้า เขาก้มลงมาช้าๆ เอื้อมมือมาสัมผัสใบหน้าของเธอ เธอเจ็บไหมมินตรา สัมผัสของเขาเย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่มันแฝงด้วยความอ่อนโยน เธอส่ายหน้า ทั้งที่กลัวจนพูดไม่ออก ฉันคิดถึงเธอ คำพูดนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเศร้า น้ำตาไหลจากดวงตาของเขา แต่มันไม่ใช่น้ำตา มันคือเลือดสีดำที่ไหลช้าๆลงบนพื้น เธอร้องเสียงหลง พยายามถอยหนี แต่ร่างของเขาเคลื่อนตามมาอย่างช้า ไม้ยมก แสงจากจันทร์เริ่มหายไป ฟ้าคลุมด้วยเมฆหนาทึบ ทุกอย่างมืดสนิท ในความมืดนั้น เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง และเสียงของเขาที่กระซิบอยู่ข้างหู เธอสัญญาว่าจะไม่ทิ้งฉัน เธอจำได้ไหม เธอร้องไห้ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่กลัว กลัวอะไร กลัวความรักของฉันหรือมินตรา น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไป จากอ่อนโยนกลายเป็นแข็งกระด้าง เขายื่นมือมาจับข้อมือเธอแน่น ความเย็นแผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกาย เธอรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ทุกอย่างรอบตัวเงียบ แม้แต่เสียงลมหายใจของเธอก็แทบไม่ได้ยิน ทันใดนั้น เสียงประตูหลังบ้านเปิดออก แสงไฟจากตะเกียงส่องเข้ามา หญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เป็นยายคำ หญิงชราที่อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน เธอถือสายสิญจน์และพระเครื่องในมือ ออกไปจากร่างนี้ วิญญาณจงสงบ เสียงของยายคำดังก้อง อนันต์หันมามอง ร่างของเขาสั่นสะท้าน แสงไฟกระพริบแรง เงาของเขาเริ่มบิดเบี้ยว เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้น มินตราร้องไห้ เธอพยายามคลานเข้าไปหายายคำ แต่ร่างของอนันต์กลับจับเธอไว้แน่น เธอสัญญาไว้แล้วมินตรา ว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ยายคำสวดมนต์เสียงดังขึ้น คำสวดคล้ายจะก้องสะท้อนทั้งบ้าน อากาศรอบตัวเริ่มร้อนขึ้น เงามืดค่อยๆจางหายไป แต่ก่อนที่ร่างของอนันต์จะสลาย เขามองเธอด้วยสายตาเศร้า เธอยังรักฉันไหม มินตรานิ่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม รัก แต่เธอไม่ใช่อนันต์คนนั้นอีกแล้ว แสงสว่างจ้าพุ่งออกจากตะเกียง ร่างของเขาหายไปในทันที ทุกอย่างกลับมาเงียบสงัด แต่กลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนของดอกมะลิยังลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของอนันต์ เธอยืนอยู่กลางบ้าน มองแสงจันทร์ที่ค่อยๆกลับมา เธอคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ในเงามืดตรงมุมบ้าน มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่เงียบๆ และเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ฉันจะรอเธอ มินตรา ลอมาหายใจของเธอสะดุด เธอค่อยๆหันไป แต่ที่ตรงนั้นไม่มีใคร ทุ่งนานอกบ้านกลับเงียบสงัด แต่แสงจันทร์ที่สะท้อนบนผืนน้ำ กลับปรากฏเงาคู่หนึ่ง ชายหญิงยืนจับมือกัน ราวกับไม่เคยจากกันไปไหนเลย รุ่งเช้าแรกหลังคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของเธอ แสงอาทิตย์อุ่นส่องผ่านหน้าต่างไม้ ไล่เงามืดที่หลงเหลือจากค่ำคืนแห่งความกลัว มินตรานั่งอยู่เงียบๆหน้าบ้าน ตาแดงช้ำจากการร้องไห้ เสียงไก่ขันจากลานนา กลิ่นข้าวใหม่จากหม้อในครัวของยายคำ ทุกอย่างเหมือนจะกลับมาปกติ แต่ในใจของเธอยังหนักอึ้ง เหมือนมีบางสิ่งที่ยังค้างอยู่ ยายคำเดินมาช้าๆ ถือถ้วยน้ำชาในมือ บางครั้ง ความรักของคนที่จากไป มันแรงนกว่าที่เราคิด เสียงของยายเบาแต่มีพลังแปลกประหลาด แต่ถ้าเรารักจริงเราก็ต้องยอมให้เขาไป มินตรานิ่งฟัง ดวงตาเธอมองไปยังทุ่งนากว้าง ที่ซึ่งเมื่อคืนเธอเห็นเงาของเขายืนอยู่ เธอยกมือขึ้นพนม พูดเบาๆราวกับกระซิบกับสายลม อานันต์ ฉันขอโทษที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง และขอบคุณที่กลับมาทำให้ฉันรู้ว่า ความรักของเรายังอยู่แม้ในความตาย สายลมอ่อนๆพัดผ่าน กลีบดอกมะลิปลิวลอยในอากาศ หนึ่งกลีบตกลงบนมือของเธอ กลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนทำให้หัวใจเธอสั่นไหว เธอยิ้มทั้งน้ำตา ความกลัวจางหายเหลือเพียงความอบอุ่นในใจ เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เมฆขาวลอยละลิ้วเหมือนภาพในฝัน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ฉันจะรักเธอตลอดไปมินตรา เธอยิ้ม และฉันก็จะไม่ลืมเธออนันต์ แสงอาทิตย์ส่องแรงขึ้น เงาสองเงาทาบบนผืนนา ราวกับเขายังคงอยู่ตรงนั้น คอยมองดูเธออย่างอ่อนโยน มินตราลุกขึ้น ก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่ไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเธอรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงไม่เคยหายไปไหน มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบ และยังคงอยู่ตลอดกาล